遠く離れた人たちも私を一目で見つけられる。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
だからこそ
อยู่กับผม HotspringCat กับเกม
活躍しないとな。
Uma Musume Pretty Derby กันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของกาชาตู้ใหม่กันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมตู้กาชาตู้นี้มาก็คือตัวของฟูจิคิเซกินะครับ รวมถึง support card ครับผมที่มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่อีก 2 ใบนะครับนะตระกูลเมจิโร่ทั้งคู่เลยนะครับนะแน่นอนครับผมว่าม้าตัวที่เข้ามาครับผมฟูจิคิเซกิครับผมเป็นม้าที่เล่นยังไงครับผมมีจุดดีจุดเด่นอะไรนะครับ ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะอย่างแรกเลยครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมตัวของฟูจิคิเซกิครับผมเป็นม้าถนัดในส่วนของม้าสนามหญ้านะครับนะและเป็นม้าที่มีจุดเด่นครับผมคือสามารถวิ่งได้ครับผมในส่วนของสนามใกล้สนามไมล์และก็สนามกลางนะครับซึ่งโดยต้องบอกอีกเพิ่มนึงก็คือในส่วนของสนามใกล้กับสนามกลางนะครับผมค่าความสามารถเป็น B ดังนั้นถ้าจะใช้ให้อย่างคล่องๆครับผมก็ต้องหามาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมมาทำการปรับนะครับให้กลายเป็น rank A ขึ้นไปนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมาก และก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมก็คือ ดังนั้นเนี่ยตัวของฟูจิคิสกิครับผมเป็นม้าที่สามารถจะลุยได้หมดเลยครับผมทั้ง 3 สนามนะครับแน่นอนว่าสนามใหม่เป็น A อยู่แล้วนะครับและเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของสไตล์การวิ่งครับผมก็คือวิ่งหนี C ครับผมวิ่งนำ A และก็วิ่งแทรก C ครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าตัวของฟูจิคิสกิครับผมสามารถเล่นได้ทุกแนวปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับนะขอแค่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีพอในการสนับสนุนครับผมในการปรับค่านะครับดังนั้นตัวของฟูจิคิสกิจึงเป็นม้าที่ค่อนข้างจะฟรีสไตล์เลยครับนะปรับได้ตามใจชอบเลย ถ้าเราจะเน้นในส่วนของสนามวิ่งไมล์ตรงส่วนนี้ไม่ต้องปรับอะไร แต่ถ้าเกิดจะให้วิ่งในส่วนของสนามวิ่งไกลไอ้วิ่งกลางครับผมวิ่งกลางก็ต้องมีการปรับนิดนึงนะครับดังนั้นตัวของฟูจิคิสกิเลยค่อนข้างจะฟรีสไตล์พอสมควรเลยครับ ต่อมาครับผมเรามาพูดถึงในส่วนของ skill นะครับผมขอเอา skill level สูงกันเลยก่อนแล้วกันนะ จะได้ง่ายต่อการรีวิวเลยนะครับขอรีวิวทีเดียวเลยกัน แน่นอนครับผมฟูจิคิสกิครับผมก็คือทางไม่ตายนะครับ ช่วงทางตรงสุดท้ายนะครับผมหากอยู่ในกลุ่มนำก็จะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับซึ่งหลักๆแล้วตัวนี้เป็นท่าที่ใช้ง่ายครับผมเพราะว่าเนื่องจากอยู่ในกลุ่มนำนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นม้าที่สามารถใช้ได้ครับผมท่าไม้ตายสไตล์การวิ่งในส่วนของสายวิ่งหนีนะครับผมหรือสายวิ่งนำก็ได้นะครับสองสายนี้ก็ถือว่าจะสบายทั้งคู่เลยนะฟูจิคิสกิก็เลยค่อนข้างจะโอเคเลยครับสามารถเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ท่าไม้ตายให้มากับม้าตัวอื่นได้นะครับ ถัดมานะครับผมช่วงกลางสนามจะทำการ save ครับผมกำลังกายนะ ในส่วนของสายวิ่งนำนะครับ ถัดมาครับผมช่วงกลางสนามก็จะ save นะครับผมกำลังกายนะครับผมไม่ให้เหนื่อยนะสายวิ่งนำเช่นเดียวกัน ถัดมาครับผมเป็น debuff นะครับผมตรงส่วนนี้นะใช้กับพวกม้าที่ ไอ้นี่ครับผมม้าที่วิ่งอยู่หน้านะครับผมเป็นพวกม้าวิ่งหน้าเรานะ ก็อย่างที่บอกครับผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับสายวิ่งนำพอสมควรเลยฟูจิคิสกินะครับ ถัดมานะครับผมช่วงทางโค้งครับผมจะเร่งความเร็วขึ้นมาครับผมสนามใหม่ครับ ถัดมาเช่นเดียวกันนะครับผมช่วงกลางสนามนะครับผมก็จะทำการเร่ง speed ขึ้นมาครับผมในส่วนของสายวิ่งใหม่นะครับ ถัดมาครับผมก็คือจะทำให้เราสามารถแซงได้ง่ายขึ้นครับตรงส่วนนี้ใช้กับสนามใหม่นะครับ และก็จบท้ายครับผมนะก็คือทำการเร่ง speed ขึ้นมาครับผมในส่วนของสนามใหม่นะครับ ดังนั้นฟูจิคิสกิเนี่ยยอมรับว่า skill โดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะหนักไปด้านสนามใหม่อยู่แล้วนะครับนะ ส่วนสไตล์การวิ่งครับผมค่อนข้างจะชี้โพงไปทางสายวิ่งนำนะครับนะเพราะว่ามี skill แบบเตรียมพร้อมให้กับสายวิ่งนำพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับและก็อย่างที่บอกครับผมก็คือถ้าไม่ตายเนี่ยแค่ช่วง โค้งทางตรงสุดท้ายเนี่ยเป็นอยู่กลุ่มวิ่งนำนะครับผมก็เรียกว่าสามารถจะ skill ติดแล้วดังนั้นเนี่ยตัวของฟูจิคิสกิครับผมค่อนข้างจะเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับผมสไตล์การวิ่งเนี่ยหนักไปทางสายวิ่งไม้ครับผมและก็สไตล์การวิ่งก็คือวิ่งนำนะครับส่วนมาดูในส่วนของโบนัส stat ครับโบนัส stat ครับผมก็คือในส่วนของ power นะครับผม power 20% ความรู้ 10% นะครับต้องบอกเลยว่าสายนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคทำไมถึงโอเคครับผมส่วนใหญ่แล้วสไตล์การวิ่งนำนะครับผมก็คือจะใช้ในส่วนของ speed กับ power เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อจะได้ speed ที่ต้องการแบบชัวร์ๆนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ในส่วนของ speed 4 power 2นะครับผมซึ่งส่งผลทำให้ power ของฟูจิคิสกิเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับนะแต่ไอ้ไม่สิต้องบอกว่าสไตล์การเลือกสาย speed 4นะครับผม speed 4 power 2เนี่ย ทำให้ support ของ power ของการ์ดของสายเนี้ยค่อนข้างจะต่ำนะครับแต่การที่มีโบนัสคอยช่วย support ตัวส่วนนี้ทำให้ค่า power สูงขึ้นมานะครับและเช่นเดียวกันเนื่องจากเป็น speed 4 power 2นะครับทำให้ไม่มีการสนับสนุนด้านความรู้ทำให้ความรู้ของสายเนี้ยมักจะต่ำนะครับผมอยู่ประมาณ400 300ถึง400เลยซะด้วยซ้ำการมีโบนัสตรงส่วนนี้ 10% ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับผมในการอัดความรู้ให้มากนักและก็เอาเวลาทั้งหมดครับผมไปทุ่มในส่วนของสาย speed ครับผมกับ power ได้อย่างเต็มที่ครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าในส่วนนี้ต้องบอกฟูจิคิสกิครับผมเป็นม้าที่เหมาะมากครับผมในส่วนของสาย วิ่งนำนะครับผมสนามใหม่นะครับและก็สไตล์การเซตการ์ดก็น่าจะเป็นในส่วนของ speed 4 power 2นะครับผมหรือจะเป็น speed 3 power 3ก็ได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับตรงส่วนนี้ ดังนั้นโดยรวมแล้วเป็นม้าที่ฝึกง่ายแน่นอนนะครับเรื่อง speed นะครับผมในเรื่องของ skill ก็ตรงส่วนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับนะ ก็ตามนี้แหละมีแค่นี้แหละหลักๆเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของฟูจิคิสกินะครับต่อไปเรามาพูดถึงในเรื่องของ support card ดีกว่านะครับ support card ตอนนี้เข้ามามีใหม่ล่าสุดครับผมเอาแบบที่สำคัญสำคัญนะก็คือ2ใบนะครับผมนั่นก็คือตัวของเมจิโร่ไลอัสครับผมแล้วก็เมจิโร่อาร์ไทครับผมนะ ต้องบอกเลยว่าในส่วนของการ์ด R ผมบอกไม่พูดถึงนะครับ ในส่วนของการ์ด SSR ครับผมเมจิโร่ไลอัสนะครับเป็นการ์ดสายลูกไฟครับผมหรือก็คือความฮึดนะครับเราขอพูดในเรื่องของ level max สูงสุดเลยดีกว่านะครับ level max สูงสุดครับผม โบนัสลุง 25% นะครับผมปรับอารมณ์ 50% นะครับผมปรับอึดครับผมโบนัส1นะครับเกรดเริ่มต้น 30 ครับผมแล้วก็ rate bonus 10ครับผม fame bonus ครับ 20% นะครับผม hit event นะครับผม hit level 2 แล้วก็โอกาสออก 30% เกรดเริ่มต้น 50%ในส่วนของโบนัส stack ที่เข้ามาครับผมเลเวล30 ได้ในส่วนของ power bonus และก็ skill point bonus นะครับต้องบอกเลยว่า การ์ดสไตล์สายลูกไฟนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะเน้นหนักในส่วนของการออกลุงเยอะๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดเป็นการฝึกสายลูกไฟครับผมเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะเหมาะมากครับผมในเรื่องของสนาม ระยะสั้นนะครับผมกับสนามระยะไกลครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีระดับหนึ่งดังนั้นการ์ดใบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับผมในส่วนของการ์ดที่เข้ามานะครับผมก็คือตัวของฟูจิคิเซกิแน่นอนนะครับนะ นะครับผมบวกกับการมีโบนัสลุงถึง 25% นะครับผมและมีโอกาสออกครับผมถึง 50% และเช่นเดียวกันครับผมมีในส่วนของ โบนัสครับผมลูกฮึดนะครับผมและมีในส่วนของ power bonus อีกต่างหากนะดังนั้นก็เลยเรียกว่าค่อนข้างจะเป็นการ์ดที่ในส่วนของลูกไฟนะครับผมสไตล์การฝึกแบบลูกไฟนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของลูกไฟ 4-5 ใบนะครับผมและก็อีกหนึ่งใบอาจจะเป็นค่าอะไรก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะอัดใส่ด้วยค่าลูกไฟประมาณ 4-5 ใบขึ้นไปนะครับสไตล์การเล่นประมาณนี้คือเราจะได้ในส่วนของ stack speed bonus นะครับผมแล้วก็ลูกไฟขึ้นมาได้เยอะนะครับซึ่งเหมาะมากครับผมสำหรับมาที่เล่นในส่วนของสายวิ่งสั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ skill กันนะครับ skill นะครับผมก็คือได้มานะครับผมก็คือ skill สนามไม่ดีนะครับผมจะทำให้ power เพิ่มขึ้น skill ฝนตกครับผมวิ่งดีขึ้นมีลูกไฟมากขึ้นนะครับผมในช่วงฝนตกนะครับและเช่นเดียวกันนะครับช่วงกลางสนามครับผมจะทำการเร่ง speed ขึ้นมานะครับใช้ส่วนของสนามวิ่งกลางครับ เร่งความเร็วช่วงโตครับผมในส่วนของสนามกลางนะครับ event card ครับผมที่ได้มานะครับเป็น skill ครับผมฟื้นฟู stamina ครับผมนะช่วงกลางสนาม ถัดมาครับผมเป็นการออกตัวครับผมในส่วนของสายวิ่งนำนะครับ แล้วก็จบด้วยส่วนของทางโค้งสุดท้ายครับผมจะทำการเร่ง speed นะครับผมขึ้นมาใช้ในส่วนของสนามกลางครับ สรุปครับผมตัวของเมจิโร่ไลอัสครับผมเป็นการ์ดสายลูกไฟซึ่งไม่ใช่ค่า stack หลักนะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับและบวกกับ skill ที่ให้มาครับผมตรงส่วนนี้ support card event หลายๆอย่างให้ในส่วนของสายสนามระยะกลางขึ้นไปนะครับผมสายวิ่งนำนะซึ่งมันยอมรับว่าค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับคือต้องหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ ค่อนข้างจะเหมาะไหมในส่วนของสนามกลางถ้าทำได้ก็ทำพอจะไหวเหมือนกันแต่ว่าคงเป็นสนามกลางที่ระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับผมประมาณ 2,000 นะครับประมาณ 2,000 กว่าๆน่าจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าอัดในส่วนของสายลูกไฟเป็นหลักดังนั้นต้องบอกเลยว่าการ์ดใบนี้ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ประมาณแค่6คะแนนนะครับนะเนื่องจากว่าลูกไฟตรงส่วนนี้โบนัสตรงส่วนนี้ถามว่าโอเคไหมนะครับผมในเรื่องของการบวก stack ลูกไฟถือว่าเป็นหนึ่งในการที่น่าสนใจเอาเรื่องเลยแต่เรื่อง skill ที่ให้มานะครับผมไม่ค่อยจะน่าสนใจเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมี skill โค้งสุดท้ายนะครับผมเร่ง speed ขึ้นมาทางโค้งสุดท้ายซึ่งเป็น skill ที่น่าสนใจมากเป็นระดับ rare skill แต่ก็ต้องโดยรวมแล้วก็ถือว่าเฉยๆนะครับนะเพราะว่าไปเอาการ์ดใบอื่นที่ ดีกว่านี้น่าจะมี work กว่านะครับ อ่ะถัดไปครับผมในส่วนของมิจิโร่อัลไทครับ มาพูดในส่วนของ Level Max กันเลยเลยกว่านะครับ แน่นอนครับผมเป็นการ์ดแบบ SR นะครับนะเป็นการ์ดแบบ SR มีในส่วนของโบนัสลุง 20%ครับผมปรับอารมณ์ 40% ความรู้โบนัสบวก1ครับ Training Effect ครับผมเมื่อฝึกกับการ์ดใบนี้จะมี stack เพิ่มขึ้นอีก 5%นะครับผมเกรดเริ่มต้นนะครับผม 20 นะมีโอกาส hit event ครับผม hit level ออก3 level สูงสุดคือ3นะครับโอกาสออก3ไอ50นะครับ โอกาสออกอีเวนต์ครับผม35 แต้มครับผมและก็มีความสามารถในการฟื้นฟูครับเมื่อทำการ ฝึกกับการ์ดใบนี้นะครับผมก็4แต้มนะครับเป็นการ์ดสายความรู้ประเภทฟื้นฟูเลือดนะครับผมถือว่าอ่ะเป็นก็โอเคแล้วเดี๋ยวนี้ปัจจุบันการ์ดเดี๋ยวนี้ความรู้เนี่ยประมาณนี้มีออกมาเยอะนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในเรื่องของความน่าใช้ต้องบอกเลยว่าโบนัสลุงก็งาน 20%นะครับผมมีในส่วนของ Training Effect Bonus ด้วยอีก 5% ก็โอเคนะครับพอรับได้นะครับมีความสามารถในการฟื้นฟูครับผมเมื่อเรียน การ์ดกับการ์ดใบนี้นะครับผมต้องเรียนสายความรู้ด้วยนะสายความรู้กับการ์ดใบนี้นะครับก็จะได้ฟื้นฟูมากขึ้นก็ถือว่าพอรับได้โอกาสออก 35 ต่ำไปนิดนะครับอีเวนต์ออกโดยรวมเลเวล3นะครับผมโอกาสติด 50% ก็ ประหยัดไม่เท่าไหร่นะแต่ก็โอเครวมแล้วก็พอไหวครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าในการฝึกของการ์ดใบนี้ให้ค่าประมาณปานกลางนะครับนะในเรื่องของการฝึกแต้มนะครับต่อไปเราดูในเรื่องของ skill ครับวิ่งซ้ายนะครับผม speed เร่งขึ้นเมื่อวิ่งซ้ายโอเคนะครับกลางสนามนะครับผม ก็ทำการฟื้นฟูนะครับผมไม่ให้เหนื่อยกันละกันนะกลางสนามจะ save นะครับถัดมาครับผมวิ่งซ้ายขวาเพื่อทำการ save การเหนื่อยครับผมในส่วนของสนามกลางเอาง่ายก็คือมันทำให้ save ไม่ให้เหนื่อยนะครับผมในส่วนของสนามกลาง ถัดมานะครับผมก็คือเร่งความเร็วทางโค้งใช้ในส่วนของสายวิ่งนำนะครับและก็สุดท้ายครับผมก็คือ skill ออกตัวนะครับผมในส่วนของสายวิ่งนำครับ ตรงส่วนนี้สังเกตเลยว่า skill โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นเหมาะสำหรับสายวิ่งนำนะครับผมและก็มี skill ในเรื่องของการ save กำลังกายนะครับผมไม่ให้เหนื่อยนะครับซึ่งใช้ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสไตล์สายวิ่งนำหรือจะเป็นในส่วนของสนามก็ตามมาดูในส่วนของอีเวนต์กันนิดนึงครับอีเวนต์นะครับผมก็เป็น debuff นะครับผมนะ ก็ในส่วนของ skill ลดความเร็วนะครับเป็น debuff ลดความเร็วให้กับม้าที่วิ่งตามเรามานะครับ โดยส่วนตัวแล้วรวมๆแล้วก็ support card นะครับผมก็คือ ตัว support card นี่ก็ถือว่า พอรับได้นะครับ พอรับได้นิดนึงนะ แล้วก็ skill ก็ถือว่าพอใช้ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าถามว่าให้คะแนนครับผมเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ก็ประมาณ 7 แต้มนะครับนะ โอเคนะครับโดยรวมๆแล้วนะครับถามว่าอ่ะงั้นมาสรุปตอนจบอีกรอบหนึ่งนะครับถามว่าตัวของฟูจิคิสกิน่าเปิดไหมคือต้องบอกเลยว่าเป็นม้าที่เลี้ยงง่ายฝึกง่ายครับผมใช้ในส่วนของสนามวิ่งใกล้ใหม่และก็กลางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ skill ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีได้นะเพราะว่าใช้ง่ายนะครับผมแค่ช่วงทางตรงสุดท้ายอยู่ในกลุ่มนำแค่นี้ skill ก็ติดแล้ว <coughs> ต่อมาครับผมในเรื่องของ support card ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวของเมจิโร่ไลอัสเนี่ยก็เป็นสายของ สายวิ่งนำนะครับถ้าเกิดเราต้องการม้านะครับผมที่ต้องการฝึกสายวิ่งนำในระยะกลางขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวของเมจิโร่อัลไทนะครับผม support card SR นะครับผมตัวส่วนนี้ก็ต้องอาศัยความขยันในการปลดล็อกระดับหนึ่งถึงจะน่าใช้นะครับเพราะว่า skill หลาย ๆ อย่างที่น่าใช้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องปลดล็อกเมื่ออย่างน้อยก็เลเวล30 ขึ้นไปนะครับ30 ขึ้นไปถึงจะน่าใช้นะครับผม25 ไม่น่าใช้เลย ถ้าปลดได้ 45 จะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของความรู้โบนัสเพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้เราได้ฝึกแต้มความรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับขั้นต่ำที่ใช้ก็อย่างน้อยก็เลเวลประมาณสัก 30 ถ้าเลเวลต่ำกว่า 30 แนะนำเอาให้มันนอนหลับคาฐานต่อไปก็แล้วกันนะครับพอขึ้น 30 เมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้นะครับ ประมาณนี้ โดยส่วนตัวแล้วการ์ดโดยรวม support card ก็ยังเฉยๆนะครับตัวม้าน่าสนกว่านะ แต่ในส่วนของม้าสายวิ่งนำนะครับผมวิ่งนำหรือวิ่งใกล้หรือวิ่งกลางในส่วนนี้ค่อนข้างจะมีสไตล์การเลือกค่อนข้างเยอะๆครับผมดังนั้นใครที่มีม้าที่มีดวงใจในส่วนของสายวิ่งนำกับวิ่งไมไปแล้วนะครับผมก็แนะนำว่าข้ามดีกว่านะครับผมส่วน support card ก็รู้สึกว่าเป็นแค่ส่วนประกอบยังไม่ใช่ support card วอนนิดอะไรมากมาย ดังนั้นจะข้ามก็ข้ามได้ไม่เสียหายเลยนะครับสรุปก็จะประมาณนี้ครับผมในเรื่องของ support card ที่เข้ามาใหม่รวมถึงกาชานะครับ
またカフェ巡りをしたいな。
หากชอบสไตล์การรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด
ふわふわのパンケーキ、
subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้นะครับผมงั้นวันนี้ผม
あれは美味しかった。
HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
稲荷とお昼ご飯に行ったんだが。